เอาไม่เอา
หมูย่าง
ย่างอะไรเหรอ
เนี่ยซี่โครงย่างนี่ไง ไม่เอาเหรอ
ยังไม่ยังไม่สุกนะมาทำไมแล้วหมาก็มากินไม่ได้
เนื้อเดือดพลาดพลาดพลาดเลยครับทุกคน เฮ้ยวันนี้ทำอาหารอะไรให้คุณยายทานดีนะ ยายอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อะไร
อยากทานอาหารอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวทำให้กิน
อยากทานอะไรอะ ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะทำเถอะกินได้หมด
แม่กินง่ายซะด้วย เดี๋ยวจัดเมนูพิเศษให้กับคุณยายเลย จับมือหน่อย ข้างนู้น shake hand วู้
ซื้อซื้อกี่โครงย่างไป ซื้อไหนแล้วไปซื้อตลาดไป
ซี่โครงย่างจัดไป ย่างโอ้โหต้องหมัก สักสองสามชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยยาย
เออขี้งงขึ้นมาเถอะ เอาไม่เอา
เอาไป หมูย่าง
ย่างอะไรเหรอ
เนี่ยซี่โครงย่างนี่ไง ไม่เอาเหรอ
ยังไม่ยังไม่สุกนะมาทำไมแล้วหมาก็มากินไม่ได้
ต้มน้ำสัก สิบนาที แล้วเรามาทำเครื่องหมักกันก่อนดีกว่า เอาเราต้องใช้สามเกลอไม่ใช่สามเกลอเจาะเวลานะพริกไทย นิดนึงพอนิดนึงพอ อาจจะฉุนเกินไป พริกไทย ครกหินนี่แม่ง ตำละเอียดไวจริงๆรากผักชี หมูที่เราต้มไว้ก็คงจะได้ที่แล้วเราเอามาหมักกันเลย สามเกลอเจาะเวลาที่เราโขลกไว้ ใส่เข้าไป ซีอิ๊วขาว สักน้อยสักน้อย ซอสหอย เงยนิดนึงนิดนึง น้ำตาล แล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญปิดฝา เปิดฝา หน้าตาดี ผมเนี่ย จากนั้นก็หมักไว้สามชั่วโมง แต่ผมจะข้ามคืนเลยทีเดียวเชียว ไป โอ้ยผ่านมากี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย ตอนนี้แปดโมงสี่สิบแล้ว เรามาดูหมูกันดีกว่า สงสัยหมักเข้าเนื้อแล้วแหละ ไปลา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  เทเรโหย อะไรวะเนี่ย ทำการชาวพนักกิจ ตะแกรง ซี่โครง ไปเนื้อสวยๆเลยนะ โอ้ไฟมันแรงไฟมันแรง สวยงามอะ เนื้อเดือดพลาดพลาดพลาดเลยครับทุกคน คงจะได้ที่แล้วล่ะต่อไปไปขั้นตอนการชำแหละกันเลยดีกว่า ว้าหอมกลิ่นเครื่องเทศอะ ขั้นตอนการชำแหละมาถึงแล้ว เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนเลย นี่นุ่มๆเอ้ยไม่ยากนะเนี่ย ไม่ยากอ่ะไม่ยากอ่ะ ว้าวรอคุณยายกลับมา ทำอาหารไว้คอยท่าเรียบร้อยแล้วแม่ ยายจะต้องภูมิใจแน่ๆเลย จัดผักสวยๆไว้คอยท่าคุณยายนะครับนี่ เป็นปลื้มแน่ๆเลยคนเนี้ย ตอนนี้คุณยายกลับจากการไปช้อปปิ้งมาแล้วเดี๋ยวเราเอารถเข็นคันนี้ไปรับคุณยายกันเลยดีกว่า โอ้คุณยาย วู้ฮู้มารับแล้วมารับแล้วไปช้อปปิ้งไหนมาเนี่ยยาย
ไม่
มีของฝากไหม
มีสักอย่างเลย
นัด
ลืม
ลืมเหรอ โอ้ดูดิ นัดทำ ซี่โครงหมูย่างไว้คอยท่าแล้วนะยาย
แล้วเอาอะไรนะเอาอะไรนะฉันลืมอ่ะ
ทำซี่โครงหมูย่างไว้คอยท่าแล้วนะ
แล้วตัวไหน
เอาไปกินไง เอายายทำอันนี้มาฝากช่วยชิมหน่อยหมูย่างซี่โครงสุดแซ่บ
อะไรเนี่ย
หมูซี่โครงสุดแซ่บรังสรรค์เมนูนี้มาเพื่อยายโดยเฉพาะจับมือหน่อยดิ
ไม่รู้เรื่องอะไรอะไร
กิน เอากินคู่กับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วอาหน้าน้ำไหลไหล
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ซี่โครงซี่โครงนุ่มๆเลยเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่อะเนื้อเยอะอันนี้ คู่กับข้าวเหนียว รสชาติเป็นไงยาย เป็นไงยายช่วยบอกรสชาติหน่อย
อืมอร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่ มีสิบคะแนนยายให้กี่คะแนน
ห้าคะแนน
<laughs>